สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมเอา Senlec มารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ เป็น LT ของอังกฤษ tier 8 นะครับ ถ้าพูดถึงรถพรีเมียมนะฮะรถพรีเมียมก็จะมีทั้ง Heavy Tank ทั้งรถกลางนะ MT แล้วก็ LT แล้วก็มี TD ด้วยนะครับ ส่วนปืนใหญ่ตาจอหรือ SPG นี่หายากอยู่หายาก แต่ถ้าพูดถึงรถพรีเมียมต่างๆนะครับ รถ LT น่าจะเป็นรถที่มีราคาถูกสุดนะครับ ซึ่ง เราเอามาเก็บตังค์จุดประสงค์เอามาเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีที่สุดด้วยนะครับ เพราะว่าค่าซ่อมถูกแล้วก็ ค่ากระสุนถูกแล้วมันไม่จำเป็นต้องยิงมากมายด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้ ในการเปิด map ใช้ในการชี้เป้าอะไรอย่างนี้ มันก็จะได้คะแนนที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ซึ่งคันนี้ Senlec นะครับเป็น LT Premium Tier 8 ของอังกฤษนะครับ ซึ่งมีขายมานานแล้ว แต่ผมเพิ่งจะมีโอกาสได้เอามารีวิวนะครับ แล้วก็ในยุคนี้เนี่ย HE ก็โดน nerf ไปนะครับ แต่ว่าคันนี้จุดเด่นของมันเป็นในเรื่องของ HE นะครับ แล้วก็ยังทำงานได้ค่อนข้างดีด้วยนะในลูก HE เอามาใช้งานได้ดีด้วยนะครับ เป็น tier 8 Heavy เป็น tier 8 LT นะครับที่มี ป้อมหลังนะครับ เป็น LT ที่มีป้อมหลังนะครับ แล้วก็มีมุมกดอยู่ที่-10ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นป้อมหลัง แต่ว่ามุมกดก็ยัง-10แต่ว่าจุดเด่น เรียกว่าจุดเด่นไหมจุดข้อเสียแล้วกันนะ อย่างหนึ่งก็คือตัวจะออกใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับใหญ่มากนะไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่พลรถมีทั้งหมด 3 คนนะครับ มีผู้การมีพลปืนแล้วก็พลขับนะครับ ซึ่งผมก็เอามาจาก LHMTV นั่นแหละนะก็เน้นไปทางพลางแล้วก็ระยะการมองประมาณนั้นนะครับ ส่วน ปืนนะครับ มาดูกันที่ปืน ปืนเป็นปืน tier 8นะครับ QF 20 Powder นะครับ มีการเจาะเกราะโดยเบื้องต้นเป็นลูก AP นะฮะเจาะเกราะอยู่ 189 นะครับ ก็ เจาะเกราะใช้ได้นะ ไม่ได้แย่เลยนะ เจาะเกราะใช้ได้เลยสำหรับ LT ลูกทองเป็นลูก APCR นะ เจาะเกราะ 223 เจาะเกราะก็โอเคเลย damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 180 ทั้งคู่นะครับ ส่วนลูก HE เนี่ย เจาะเกราะอยู่ที่ 90 นะครับ คืออันนี้คือจุดเด่นข้อหนึ่งนะครับ เจาะเกราะ 90 แล้วก็ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 280 นะครับ ซึ่งผมเอาไป 10 นัดนะครับ ลูกทองเอาไป 20 แล้วก็ลูก AP ปกติ 15 นะครับ เวลาโหลดค่อนข้างดีนะครับ โหลดเร็วนะครับ 5.5 อันนี้คือเบื้องต้นนะ 5.5 นะครับ แล้วก็เบี่ยงเบนอยู่ 0.35 นะครับ ให้มาค่อนข้างดีเลย Aiming 1.8 คือ คือปืนดีมากๆนะไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะครับซึ่งโหลดเร็วผมก็ไม่ใส่ด้วยเพราะว่า มันก็โหลดโอเคอยู่ใส่โหลดเร็วมันลดลงไหมมันก็ลดนะแต่ว่า ใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับใส่อย่างอื่นดีกว่าผมก็เลยไปใส่ตัวพัดลมซึ่งพัดลมของผมเนี่ยเป็นพัดลมสีชมพูนะครับก็จะเพิ่มทักษะนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะฮะแล้วก็พลางเนี่ยผมก็เพิ่มให้มันด้วยนะครับใส่เป็นท่อไอเสียเบาลงไปแล้วช่องแรกเนี่ยผมใส่เป็น Commander Vision System นะครับซึ่งมันจะมองทะลุ พุ่มไม้แล้วก็มองพวกรถที่มันเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือโหดมากตรงนี้นะครับผมเพิ่มระยะการมองทั้งหมดซึ่งผมไม่ได้ใส่กล้องนะเพราะว่าระยะการมองเบื้องต้นที่มันให้มาเนี่ยมันมองอยู่ที่410เลยนะครับคือคันนี้มาถึงปุ๊บแล้ว เล่นได้เลยนะครับเล่นได้เลยคือของที่ใส่เนี่ยเพิ่มความโหดให้มันเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยระยะมองดีปืนแม่นดีนะคือแบบโอเคมาก ที่เราต้องเพิ่มให้มันอันดับแรกก็คือในเรื่องของค่าพรางนะครับค่าพรางของมันก็ตอนนี้ ค่าพรางของมันเนี่ยของผมเนี่ยอยู่ที่37นะครับซึ่ง มันได้จากท่อไอเสียด้วยนะครับท่อไอเสียเพิ่มขึ้นมา6ถ้าไม่มีท่อไอเสียเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ31นะครับซึ่งพลังผมเนี่ยเต็มอยู่2คนนะ ผู้การของผมเนี่ย 83% ซึ่งถ้าผู้การเต็มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ38น่าจะได้อยู่คือพรางใช้ได้เลยนะครับแล้วท่อไอเสียเนี่ยมันลดค่าพรางตอนที่ยิงด้วย after firing นะครับยิงไปแล้วเนี่ยค่าพรางจะ ช่วยตรงนั้นอีกทีหนึ่งด้วยนะครับซึ่งดีมากเลยนะครับ แล้วก็มองทะลุอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือเพิ่มความโหดเข้าไป บวกกับพัดลมก็จะเพิ่มความโหดเข้าไปซึ่งตอนนี้พัดลมเนี่ยแล้วก็ผมมีพี่น้องล้มลบนะ ก็จะทำให้ aiming ของผมเนี่ยอยู่ที่ 1.57 นะครับโหดมากนะครับแล้วก็การเบี่ยงเบนอยู่ 0.3 เท่านั้นนะครับแม่นมากๆเวลาโหลดอยู่ 4.9 นะครับ คือโหดจริงอันนี้โหดจริงนะครับแล้วก็มุมกด -10 มุมเงย 14 นะครับ ค่าพราง 37 นะมองของผมเนี่ย ไม่ได้มีกล้องเลยเนี่ยผมมอง 478 นะครับ478 โดยที่ไม่มีกล้องก็จะเน้นไปทางพัดลมนะครับแล้วก็พี่น้องร่มรบนะครับแล้วก็มีอาหารเสริมไปด้วยนะครับ มาดูที่การเคลื่อนที่นะ mobility ของมันนะมีกำลังมีแรงม้าอยู่ที่710แรงม้ามีกำลังจำเพาะ 34.63 แรงม้าต่อตันนะครับก็ออกตัวดีมากๆนะครับคล่องตัวมากๆแล้วก็ top speed ของมันนี้อยู่ที่65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลัง 23 Mobility ก็ เซตมาแบบใช้ได้เลยนะครับเลี้ยวตัวรถเนี่ย 51.72 เลยนะ ความคล่องตัว ความเร็วการออกตัวแรงมือแรงม้านี่ค่อนข้างดีเลยนะ perfect เลยคันนี้ คืออย่างที่บอกว่าซื้อมาแล้วแบบใส่อาหาร ไม่ใช่ ใส่พลางให้มัน3คนนะครับ ให้มันเยอะๆเข้าไว้แล้วก็ใส่อุปกรณ์ ตามนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำให้โหดมากขึ้นนะครับ ก็เล่นแบบชิลๆแล้วเก็บเงินแบบ สบายๆเลย ราคาก็ไม่แรงด้วยนะ ในส่วนของ HP คันนี้นะครับ ก็มีเลือดอยู่ 1,000 กับ 50 นะครับ ก็เป็นปกตินะ ปกติของ LT นะ เลือดจะไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ส่วนเกราะก็บางๆแน่นอนนะ LT คันนี้บาง แล้วก็แพ้ลูก HE แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นค่าพลางเอาไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งระยะห่างเอาไว้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มีเกมมาฝากกันสำหรับคันนี้ 2 เกม ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเชิญชมครับ ในเกมแรกผมมาอยู่ในแมปเวสฟิลด์นะครับ เกิดทางฝั่งตะวัน ออกเฉียงเหนือนะครับ ผมก็ขึ้นมาเล่นตรงกลางนะครับ อยู่ในห้อง tier 10ด้วยนะครับ อยู่ในห้อง tier 10 tier 10 tier 9 tier 8 แล้วก็มีจอนข้างละ 3 คันนะครับ ผมมาเล่นตรงกลาง map เลยนะ ตรงที่จิ้มตรงนี้เลยนะ มันก็จะมีพุ่ม แล้วก็ข้างเขามี LT 1 คัน ข้างละ 1 คันของเขาเป็น LT 432 นะครับผมค่อยๆขยับตามพุ่มเข้ามาเรื่อยๆจนถึงจุดตรงนี้ครับ เห็นแล้วครับ 1 คัน 2 คันนะฮะ เพื่อนช่วยยิงครับ ผมก็ได้ชี้เป้าไป เก็บชี้เป้าไปครับ 1,100 แล้ว ค่อยๆขยับมาทีนิดทีนิดนะ เปิดในพุ่มนะฮะ ล้มไม้ไปเรื่อยๆ ได้ชี้เป้าใหม่ครับ เรื่อยๆครับ 2,400 แล้วนะฮะ พลางโหดๆเอาไว้นะครับ แล้วก็มา ชี้เป้าเพราะว่ามันมองโหดอยู่แล้วด้วยนะมองโหดจริง ยิงโหดด้วยนะคันนี้ยิงโหด ยิงค่อนข้างแม่นด้วยนะ ปืนดีมากนะครับ ผมยังไม่เห็น LT 432 ฝั่งตรงข้ามนะ ยังไม่รู้ว่าเขาวิ่งไปไหน พยายามเช็คหลายๆคันนะครับ เห็นจอแล้วนะฮะ จอขึ้นจากตรงนั้นเลยนะครับ น่ายิงมาก แต่ว่าอยู่ในหลุมนะ จอนอยู่ในหลุม มีจอนข้างละ3คันด้วยกันนะฮะ เต็มพิกัดเลย tier 10ครับ เกมนี้ก็ไม่ต้องไป บวกไม่ต้องไปห้าวมาก <laughs> save ตัวเองไว้ก่อนนะครับ มี CS63 นะฮะ ลุกคืบขึ้นมานะ แล้วก็กำลังวิ่งหนีอยู่ เพื่อนก็ยิงแต่คันนี้ผมไม่ได้เห็นนะครับ คันนี้ผมไม่ได้เห็น อยู่นอกระยะของผม ตอนนี้ดู ก็เหลือ LT 432 M4Y นะครับที่ยังไม่เห็น แล้วก็จอนอีก3คันที่ยังไม่เห็นนะครับเหลือ3คันเท่านั้นที่ยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ย ไม่น่าจะมีใครแล้วนะครับผมเริ่มขยับลุกคืบขึ้นไปเลยฮะตรงกลาง เช็คจาก รายชื่อทางขวามือเนี่ยฮะ คือทุกคันโดนเห็นหมดแล้วยกเว้น M4Y นะครับ อันนี้ผมยิงไท61ครับ1นัดเข้าไปนะฮะ และเรียบร้อยครับ ไฟไม่ติดด้วยนะครับเก็บไท61แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยครับเพราะว่าเช็คแล้วไม่มีคนแน่นอนนะครับ M4Y ต้องเล่นในเมืองแน่นอนนะครับ เจอแล้วฮะ M4Y แต่ว่ายังไม่เห็น LT 432นะครับ เดี๋ยวผมหาเหลี่ยม ยิงข้างในเมืองนะครับ อาจจะต้องเอาท้ายขึ้นนะครับ แบบนี้ ยิงไม่เข้านะครับ โหลดเร็วอยู่แล้วนะฮะหันข้างได้มา175ยังอยู่ครับตรงนี้ได้มาอีก183ไฟไม่ติดนะครับตรงนี้ อันนี้ยิงไม่ทันนะครับยิงไม่ทัน เขาอยู่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่นะ ไทเกอร์ครับไทเกอร์2ครับเก็บไปคิวหนึ่งเป็น2คิวครับแล้วก็ไฟติดครับ LT 432เพื่อเราเจอแล้วนะครับ ก็เห็นกันทุกคันแล้วยกเว้นจอดอ่ะอยู่นี่วิ่งมานี่เลย เนี่ย186ครับแลกกันไปครับ เพื่อนช่วยยิงด้วยอ่ะผมยิงได้ไฟไหม้ด้วยโอ้โชคดีมากนะได้ไฟไหม้อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับแม่แต่โดน M4Y ยิงเข้ามาก็หนักอยู่นะ377เลยทีเดียว ต้องหลบเข้ามาก่อนนะแล้วก็ แนบนิดนึงครับหลบจอนครับเดี๋ยวจอนลง ตรงนี้จอนน่าจะลงไม่ได้นะแล้วผมก็ไปหาจอนเลยครับ3คันครับตรงนั้นนะเต็มๆยิงกันมันเลยนะ ตรงนี้ผมเห็นขึ้นอยู่นะบลายเข้าไป ไม่รู้โดนหรือเปล่าเอาโดน <laughs> โอ้โหโดนด้วยนะเรียบร้อยครับ เก็บจอไปคันหนึ่งครับเป็น4คิวครับ ลูก HE ครับโหลดไว้ครับ อีกคันนึงครับเอาเลือดเต็มๆนะฮะนี่ฮะ ซัดเข้าไปด้วยลูก HE นี่285ครับ เรียบร้อยหมดครับจอน เหลืออีก2คันที่เหลือครับ CS63 แล้วก็ T62A นะครับ อันนี้ยิงไปประมาณ 1,500 น่าจะมีบรายเมื่อกี้ด้วยนะฮะแล้วก็ชี้เป้าไป 3,000 กว่า ตรงกลางเขาไม่เล่นด้วยนะฮะผมก็เลยเจาะตรงกลางซะเลย ความเร็วมันใช้ได้นะไม่ได้แย่เลยนะไม่ได้เร็วขนาดแบบ ล้อยางขนาดนั้นแต่มันโอเคอ่ะ กำลังมันดีด้วยนะครับกำลังมันดีด้วย CS63 อยู่ตรงนู้นนะครับเรียบร้อยอ่ะยังไม่เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปฮะไม่ทันแล้วฮะก็ได้มาแค่นี้นะก็เดี๋ยวไปดูคะแนนกันนะ ในเกมแรกนะได้เลข1มานะครับได้ mark ที่2มาด้วยได้เงินมา110,000นะแล้วก็ค่าประสบการณ์ 2,000 กับ2นะครับ ยิงไปก็ไม่เท่าไหร่นะชี้เป้าก็ไม่กี่กันแต่ว่าชี้เป้าแต่ละคันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ยิงไปทั้งหมด 1,845 นะมีบรายจอนเข้าไปนัดหนึ่งด้วยนะครับ4 คิวค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,213 ยิงไป 13 นัดเข้าเป้า 12 เจาะเกราะ 11นะค่อนข้างแม่นนะแล้วก็ยิงไม่ได้เยอะนะก็ทำ damage ไป 1,800 ซึ่ง 1,800 นี่ก็ใช้ได้ด้วยสำหรับ LT tier 8ด้วยนะครับแล้วก็มีชี้เป้าไปถึง 3,200 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 4,000 ค่าซ่อมถูกนะครับแล้วก็ยุทธ ค่ากระสุน 4,400 นะครับแล้วก็ยุทธปัจจัย 23,000 ก็จะเปลืองตรงอาหารที่ผมใส่ลงไป 20,000 นะครับก็ยังเหลือเงินมาใช้ 70,000 นะครับก็เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะ perfect นะในเรื่องของความแม่นยำค่าพลังนะแล้วก็ mobility ต่างๆนี่แจ๋วเลยนะมุมกดดีด้วยนะค่อนข้างดีเลยทีเดียวเล่นเล่นสนุกดีนะครับเดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่งว่าจะเป็นไงเชิญชมครับ ในเกมที่ 2 ผมอยู่ใน map เหมืองนะครับเกิดทางฝั่งเหนือแล้วก็ มาเล่นลาย1เลยครับลาย1ลาย2นะอยู่ในห้อง tier 8ล้วนๆนะครับแล้วก็ไม่มีจอนด้วย มาถึงผมเปิดก่อนเลยครับตรงนี้ครับเห็น Indian Panzer ครับแล้วก็เห็น E75TS นะครับ ชี้ให้เพื่อนยิง Indian ครับ1นัดเข้าไปนะฮะ โดนแท็กนะครับ Indian เกือบเดี้ยงเหมือนกันนะครับ ผมออกมาตรงนี้แล้วก็ดูว่าไม่มีใครผมก็วิ่งต่อครับเพราะว่า Indian ใกล้ตายแล้วนะครับตอนนี้โหลดใหม่เป็นลูกทอง กะจะเก็บ Indian เลยนะครับ Indian อยู่นี่นะครับ ล็อกเป้าไว้ก่อน รอครับ มีเพื่อนตามมาด้วยเป็นโปเกโต้46นะฮะแล้วเพื่อนก็ บวกแน่นอนผมก็ปล่อยเลยฮะ ปล่อยเพื่อนจัดการเลย เรียบร้อยครับ เราก็แค่ยืนดูผลงาน <laughs> แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นไปยิง Heavy Tank ตรงกลางได้ ไปแล้วครับ มี Centurion เครนาวอน AX เดินเข้ามาด้วยนะครับ เขายังไม่เห็นผมนะผมดึงรถออกมาแล้วก็1นัดเข้าไป202ครับด้วยลูกทอง ไฟไม่ติดครับอีกนัดนึงครับ173และเรียบร้อยเพื่อนเก็บไปครับตรงนี้ครับ M449 ครับ Liberté ครับ190เข้าไปแล้วก็ E75TS ด้วยแต่ว่า เขาหันหน้ามานะครับ Liberté หันหน้ามาหาครับผมเอา E75 ครับ182ครับไฟน่าจะติดไฟติดจริงๆนะผมเอาหินบังครับ แล้วออกมายิงใหม่ครับ หลอยไปเรื่อยๆครับ205โอ้ยโดน IS-3A ครับโดนเข้ามานัดหนึ่งครับ ปืนเหลืองเลยทีเดียว ไม่รู้เขา ยังไงนะ IS-3A มองไม่เห็นนะครับ ออกตรงนี้ดีกว่าฮะมีพุ่มบังๆหน่อย E75TS ครับ186ครับ โอเคฮะไฟไม่ติด เรเนเกตเรียบร้อยครับเก็บเรเนเกตไป1คิวครับ E75TS ได้แค่แท็กครับแหมลิเบอร์เต้ครับบลายเข้ามานะ ยังไม่มีใครเห็นนะ ถ้าออกตรงนี้น่าจะเห็นอยู่นะครับ พยายามเอาท้ายออกนะฮะ ทุกคนก็หลบกันไปหมดแล้ว IS-3A อยู่ตรงนี้ครับ ยิงยากอยู่ IS-3A เด้งครับ ยิงยากตรงเด้งนี่แหละ E75 ก็เด้งครับ ไฟติดด้วยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับค่อยๆเก็บทีละนัดไปฮะค่อยๆหลอย เอาสร้างอินเดียนมาช่วยบังตรงนี้มีรูครับ หนึ่งนัดแม่เด้งครับ ชี้ IS-3A บอกให้เพื่อนช่วยยิงนะฮะ เห็นหัว ลิเบอร์เต้ครับ M449 ก็ซัดด้านข้างหัวเข้าไปนะฮะ เห็นแต่ตุ่มนี้ยิงยากยิงยากยิงข้างๆดีกว่านะ180ครับนัดนี้ IS-3A ไม่ได้แล้วครับ ต้องขยับครับ ขยับขึ้นมาแปะตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็ IS-3A นี่ก็หันหน้ามาเลยนะ ผมต้องหาเหลี่ยมดีๆหน่อยที่จะยิงแล้วไม่ให้ไฟติดนะครับ แต่ว่ายิงยากครับ ยิงยากเขาหันหน้าเข้ามาหานะ ลองใหม่ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้จริงๆ ต้องให้เพื่อนช่วยยิงแล้วล่ะ ด้านหัวครับ โอเคครับ 175 ครับ ด้านข้างของหัวของป้อมนะครับ อีกนัดนะครับ ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะ โหลดลูก HE ครับตรงนี้ จาก Last Spot เป็น Scorpion G นะครับ เจอแล้วนะฮะ หนึ่งนัดที่ป้อมเข้าไปครับ 259 แล้วเขายิงพลาดแล้วด้วยนะครับ อยากเข้ามาซ้ำเห็นทีแหมเห็นที103ครับ ก็เลยต้องซัดด้วยลูก HE เข้าไปแค่ 17 นะครับ คือเอาลูก HE ยิง โอ้โห นัดนี้โดนที103เข้ามา 400 ครับ หนักหนักอยู่ฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น HE อีกทีหนึ่งนะ เพื่อที่เอามายิง Scorpion G นะ ยิง Scorpion G ตรงป้อมนี้แบบสะใจมากนะ 200 กว่าเกือบ 300 นะ รอจังหวะครับ รอจังหวะ รอให้เขายิงฮะเขายิงเมื่อไหร่เราเข้าไปซ้ำ อ้าวได้ยินเสียงเหมือนจะยิงแล้วนะ ก็จัดฮะ ป้อมครับ 272 ครับ ยังทำงานได้ดีอยู่นะ ลูก HE ถ้ามันเจาะเข้านะ คือเราพยายามแบบว่าเจาะตรงอ่อนๆเนี่ย โอเคอยู่นะครับ แต่ว่ามี T103 อยู่ข้างหลังนะก็ อันตรายอยู่ อันนั้นแข็ง อันนั้นแข็งอยู่ เพื่อนพยายามจะอ้อมไปเข้าอีกข้างหนึ่งนะครับ ผมก็มาล่อๆให้ตรงนี้นะครับ เขาจ้องทางนี้อยู่นะครับ อ้าว 103 เรียบร้อยครับ 103 เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ออกมาแล้วครับ ป้อมไปอีกทีนึงครับ 257 แล้วเขาพลาด ยิงพลาดนะฮะ ผมก็เข้าไปซ้ำนิ่มๆอีกทีนึงครับ 339 นัดนี้สะใจมากนะฮะ บอกแล้วว่า HE ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ไปต่อครับที่เหลืออีก 3 คันครับ Bat Cat 12T Sifang S1 แล้วก็ RHM Bosic ค่อยๆขยับครับ เพราะว่าผมก็จะตายแล้วเหมือนกัน เจอครับบอซิกครับอยู่ตรงนี้ครับ HE เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ 450 อันนี้ชี้เป้านะ ผมยิงเข้าไป 270 อ่ะ 291 ครับ เรียบร้อย HE เกือบหมดครับ เหลือนัดสุดท้ายนะฮะ แล้วก็คันสุดท้าย เอาไม่ใช่คันสุดท้ายสิ ซื้อฟัง S1 เห็นอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ ไม่มีใครกล้าเข้า เพราะเลือดก็จะหมดกันทุกคนนะโดนยิงทีเดียวตาย โอ้เรียบร้อยครับเพื่อนใครเก็บไปเอ่ยสู่130เนี่ยเรียบร้อยไป แล้วคันสุดท้ายครับแบทแชท 12 ทีนะ วิ่งหนีไปแล้วนะไม่รู้ไปไหนครับผมก็ขี้เกียจวิ่ง cap เลยแล้วกันนะครับ cap ไปเลยแล้วกัน ทำ damage รัวๆเลยตอนลูก HE นะถ้าแบบว่ามี คันที่แบบบางๆอย่าง TD Scorpion G RHM Bosic อะไรอย่างนี้นะ WT ตระกูลพวกนี้นะครับบางจ่อยนะครับเอา HE ยัดเกราะป้อมเข้าไปนี่เรียบร้อยนะครับ200เกือบ300นะฮะ สะใจดี ลูก HE ผมก็เลยเอามาเยอะนะเอามา10นัดเนี่ย ผมมา cap ครับแล้วก็เพื่อนก็ ไล่ล่ากันนะ <laughs> เอาไปเจออยู่ฝั่งนู้นเนี่ย เรียบร้อยครับเสร็จ Scorpion G เรียบร้อยชนะไปเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ในเกมนี้ก็ M แตกไปนะครับได้ เหรียญ Confederate มานะหรือว่าสัมพันธมิตรนะครับได้เงินมา 190,000ค่าประสบการณ์ 2,234 นะครับ spot ไป 4 คันนะครับชี้เป้าแล้วก็ยิงไปพอสมควร ยิงไปทั้งหมด 3,872 นะผมบอกแล้วว่าปืนมันค่อนข้างดีไม่ได้ใส่อะไรเลยนะปืนก็โหลดเร็วยังไม่ได้ใส่เลยมีแค่พัดลมอย่างเดียวนะครับ kill ไป1 kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,354 นะครับ ยิงไป27 นัดเข้าเป้า 25 นะเจาะเกราะ 17 นะครับคือเข้าเป้าเยอะมากแต่ว่ามันเจาะเกราะไม่ค่อยเข้าเพราะว่าผมไปยิง Heavy Tank ตรงกลางนะครับแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ damage รวม 3,800 มีชี้เป้าอีก 1,900 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 4,900 ค่ากระสุน 68,000 อันนี้เยอะหน่อยเพราะว่าใช้ลูกทองไปยิง Heavy Tank เยอะนะครับแล้วก็ยุทธปัจจัย 23,000 นะครับก็ยังเหลือเงินมาใช้นะ 98,000 นะก็ เหลือเยอะอยู่นะครับยังเหลือเยอะอยู่ก็เก็บเงินได้ชิวๆนะคันนี้สบายๆเลยสนุกดีนะสนุกดีเป็นรถที่เล่นได้สนุกแล้วก็มันดีเหมือนกันนะแล้วก็ปืนดีนะครับความคล่องตัวดีค่าพรางดีใช้ได้เลยเพราะว่าผมใส่ตัวท่อเสียเบาลงไปนะมันก็เลยทำได้ดีขึ้นนะครับโดยปกติมันจะมีรถคันอื่นอะที่ อย่าง ELC Event 90 เนี้ยที่พรางโหดกว่านี้นะครับแต่ว่าคันนี้มัน mobility ดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วปืนก็รู้สึกว่าดีกว่าด้วยเล่นได้สนุกกว่าถึงแม้ว่าตัวใหญ่กว่าก็เถอะนะครับแต่เล่นได้สนุกจริงๆนะแล้วค่อนข้างคุ้มที่จะซื้อมาเล่นด้วยนะช่วงนี้ก็จะเห็นคันนี้บ่อยนะไม่รู้ทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งจะเอามาขายไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเล่นแล้วมันสนุกนะวันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ได้ดูกันสำหรับ FV1066 Senlec นะครับ LT Tier 8 ของอังกฤษนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ